เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สส ดร.นพดล แก้วสุพัฒน์ รองหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทย ในฐานะคณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ร้อยตำรวจตรี ดร.สิริชัย ตุลยสุข รองโฆษกพรรคพลังท้องถิ่นไทย ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการการศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมพร้อมคณะกรรมาธิการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจตามหนังสือร้องเรียนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรับหนังสือขอความอนุเคราะห์ ประสานงานเพื่อยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาณวัดทุ่งโป่งร้างบ้านโละป่าตุ้มหมู่เจ็ดตำบลดอนลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยมีสสวิสารเตชะธีรวัฒน์เป็นผู้ประสานงาน เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคณะกรรมาธิการลงพื้นที่สำนักสงฆ์กู่แก้วชัยมงคล ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย แก้ปัญหาที่ดินสาธารณประโยชน์ ให้กับสำนักสงฆ์ดังกล่าว เนื่องจากไม่สามารถยกฐานะเป็นวัดได้ โดยมีสสรังสรรค์วันชัยธนวงศ์สสเขตจังหวัดเชียงราย และหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยเข้าร่วมประชุมเพื่อหารือและหาทางออกร่วมกัน ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคณะกรรมาธิการลงพื้นที่ แก้ปัญหาตามที่มีการร้องเรียนขอความช่วยเหลือ ผ่านทางสสรังสรรค์ สสเขตจังหวัดเชียงราย เรื่องการยก ที่พักสงฆ์บ้านทุ่งโค้งอำเภอเวียงชัยขึ้นเป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมาย เนื่องจากวัดติดปัญหาเรื่องของที่ดินตกสำรวจ จึงประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกส่วนโดยมีท่านเจ้าคุณพระรัตนมุนีเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พร้อมคณะสงฆ์และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อหาทางออกต่อไป ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางไปยังวัดพระธาตุสันติธรรม ดอยแม่สลอง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เพื่อแก้ปัญหาการใช้พื้นที่วัดในเขตป่าไม้ตามมติคณะรัฐมนตรี และรับเรื่องปัญหาที่ดินของสำนักสงฆ์บ้านกลาง ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าไม้เช่นเดียวกัน โดยมีสสละอองติยไพรัตน์ สสเขตพื้นที่จังหวัดเชียงราย ร่วมเข้าประชุมและหาทางออกร่วมกันพร้อมประสานงานร่วมกัน ต่อมาเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า และรับทราบปัญหาอุปสรรคในการพัฒนาพุทธมณฑล เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีจังหวัดเชียงราย ซึ่งพุทธมณฑลแห่งนี้เกิดขึ้นได้โดยการผลักดันของคณะกรรมาธิการการศาสนาชุดนี้ ซึ่งมีเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พระรัตนมุนี และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมหาแนวทางเพื่อพัฒนาเป็นศูนย์กลางด้านพระพุทธศาสนาสืบไป และต่อมาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คณะกรรมาธิการการศาสนาติดตามการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนตามที่เป็นข่าว วัดเอี่ยมวรนุชถนนสามเสนกรุงเทพมหานคร เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการเวนคืนและปัญหาในเรื่องแนวเขต ทางวัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมากว่า สองร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งคณะกรรมาธิการจะได้เชิญหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงในชั้นกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎรต่อไป ซึ่งขั้นตอนกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายจะเป็นอย่างไรติดตามคลิปต่อไป